ก่อนที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือการวางใจให้เป็นกลางที่สุดนะครับ แม้เราจะเสพข่าวเกี่ยวกับเทคโนโลยีอย่าง nft มาในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยถือว่ามีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับ โดยเฉพาะผู้แต่งอย่าง Bobby Hundreds เองที่ใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการสร้างบริษัทสตรีทแวร์อย่าง The Hundreds นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาค้นพบ nft ในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งเขาก็รู้ว่าเทคโนโลยีนี้เนี่ยกำลังก่อให้เกิดการปฏิวัตินะครับ ปัจจุบันเนี่ยแฟนๆไม่เพียงแค่สามารถสนับสนุนศิลปินหรือว่าเหล่าครีเอเตอร์ได้โดยตรงเท่านั้น แต่ว่ายังมีส่วนได้ส่วนเสียกับผลงานเหล่านี้อีกด้วยในรูปแบบของ nft ซึ่งในโลกของ nft เองเนี่ยตัว Bobby ผู้เขียนนะครับก็ได้มองเห็นช่องทางที่จะทำให้ชุมชน Hundreds ของเขาเนี่ยมีส่วนร่วมกับแบรนด์อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับ มันน่าสนใจนะครับว่าแนวคิดของ nft เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่ดีหรือไม่ nft คืออนาคตของกลุ่มผู้ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์จริงหรือ หรือว่ามันเป็นเพียงแค่แฟชั่น หรือว่ามันเป็นการหลอกลวงครั้งใหญ่ หรือมันอาจจะเป็นสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ หนังสือที่มีชื่อว่า nft are Scam or nft are the Future มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Book. Reading is magic.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Book นะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าน่าสนใจนะครับ เป็นโลกของเทคโนโลยีใหม่ที่หลายๆคนอาจจะสับสนกับมันนะครับ ผมเชื่อว่ามีน้อยคนมากๆนะครับ ที่จะเข้าใจถึงเทคโนโลยีเหล่านี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันกลายเป็นว่าใน สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสแกมในการหลอกลวงซะมากกว่านะครับ มันกลับกลายเป็นว่าเทคโนโลยีที่มันดีมากๆนะครับ อย่างบล็อกเชนเองก่อนที่จะมาถือกำเนิดขึ้นเป็น nft นะครับ มันถูกใช้ไปในทางที่ผิดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ กลุ่มคนที่เข้าไปช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีความโลภมากจนเกินไปนะครับ เห็นผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นในวงการนี้นะครับทำให้เกิดปัญหามากมายในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาทำให้ทั้งวงการเนี่ยมันดูแย่ไปด้วยนะครับ ทั้งที่ส่วนของคอเทคโนโลยีจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็มันเป็นเทคโนโลยีแห่งอนาคตจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชน เว็บ ทรี Metaverse เองก็ตามนะครับ แต่ว่ามันกำลังอยู่ในช่วงจุดเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆเทคโนโลยีเองเนี่ยมันก็มีปัญหาในช่วงเริ่มต้นเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่จุดสมดุลของมัน และ nft เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ผมเองเนี่ยก็เคยเขียนบล็อกเป็นซีรีส์เลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องของ Ethereum ที่ถือว่าเป็นต้นกำเนิดก่อนที่จะมาก่อกำเนิดขึ้นของ nft เลยด้วยซ้ำนะครับ nft เองเนี่ยมันก่อกำเนิดขึ้นมาจากงาน Hackathon ของ Ethereum นะครับในช่วงยุคแรกๆนะครับ งานนั้นเกิดขึ้นที่วอเตอร์ลูในประเทศแคนาดานะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น ประเทศบ้านเกิดของไวทาลิกด้วยนะครับเหล่าทีมงาน hackathon เองเนี่ยต่างสรรหาไอเดียใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับบล็อกเชนเพื่อปฏิวัติมันให้เข้าสู่มวลชนมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงของการ hackathon เนี่ยมีเหล่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคโนโลยีนะครับต่างตื่นเต้นกับเรื่องการสร้างโทเค็นหรือว่าการทำ ไอ ซี โอ ในตอนนั้นโอ้โหบูมมากๆนะครับแต่ว่ามันยังมีอีกโดเมนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือโทเค็นที่ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นสกุลเงินดิจิตอลนะครับและตอนนั้นก็มีเหล่าดีไซเนอร์ที่เข้ามามีส่วนร่วมในงาน hackathon ครั้งนี้นะครับพวกเขาได้ข้อสรุปที่สำคัญก็คือสิ่งที่พวกเขาต้องทำมันต้องเกี่ยวข้องกับแมวนะครับเพราะว่าแมวเป็นผู้ปกครองอินเทอร์เน็ตด้วยเหตุผลที่มันน่ารักและตลกมากๆนะครับและที่สำคัญมันจะกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกอินเทอร์เน็ตซึ่งรูปแบบที่ดีที่สุดก็คือพวกเขาจะสร้างคอลเลกชันแมวนะครับและเรียกมันว่า Crypto Kitty และรุ่นแรกสุดเนี่ยถูกสร้างขึ้นที่ Ethereum Hackathon ในวอเตอร์ลูนั่นเองนะครับต้องบอกว่าเบื้องหลังความคิดที่ดูเหมือนไร้สาระเนี่ยกำลังจะกลายเป็นนวัตกรรมบล็อกเชนครั้งยิ่งใหญ่นะครับแทนที่จะเชื่อมโยงรูปภาพกับโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ แบบปกตินะครับซึ่งเป็นมาตรฐานเดียวกับที่ใช้ในการสร้างโทเค็นเพื่อทำ ไอ ซี โอ ในตอนนั้นนะครับทีมงาน hackathon เนี่ยได้ตัดสินใจสร้างมาตรฐานโทเค็น Ethereum ขึ้นมาใหม่ทั้งหมดซึ่งสร้างขึ้นเป็นตัวแทนของสิ่งของแต่ละรายการไม่ใช่สกุลเงินนะครับซึ่งพวกมันก็จะเป็นเหมือนเหรียญประเภทใหม่ทีมงานที่ร่วม hackathon เนี่ยก็ต่างพูดคุยกันถกเถียงนะครับว่าคำที่เหมาะสมสำหรับสิ่งนั้นคืออะไรนะครับและตัดสินใจใช้คำว่า non-fungible token หรือ nft นั่นเองนะครับซึ่งหมายความว่าแต่ละโทเค็นเนี่ยมีเอกลักษณ์เฉพาะไม่สามารถแลกเปลี่ยนกันได้แบบโทเค็นของ Ether Bitcoin นั่นเองเป็นจุดเริ่มต้นของ nft นะครับเพราะว่านอกจากรูปแมวดิจิตอลที่ใช้ในการสะสมแล้ววิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่หลังจากงาน hackathon ครั้งนั้นก็คือโทเค็นภายใต้มาตรฐานใหม่ที่สามารถเชื่อมโยงกับสิ่งของที่หายากและมีมูลค่าสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะสินค้าฟุ่มเฟือยของสะสมอื่นๆนะครับเช่นการ์ดเบสบอลไอเทมที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนภายในวิดีโอเกมหรือว่าพวกอาวุธเสมือนจริงต่างๆที่เราซื้อกันเป็นปกติอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นั่นเองนะครับนั่นคือจุดกำเนิดของ nft นะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นไอเดียที่ดีมากๆนะครับแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจยังไงนะครับเพราะว่าตัวผู้เขียน Bobby Hundreds เองเนี่ยถือว่าก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในวงการเกี่ยวข้องกับของสะสมนั่นก็คือวงการ streetwear นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาได้สร้างแบรนด์สร้างชุมชนสร้าง community ก่อนที่จะมาพบเจอกับ nft ในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะครับซึ่งความรู้ในวงการ streetwear ของเขานั่นเองนะครับทำให้เขาเห็นศักยภาพของ nft หนังสือเล่มนี้มันน่าสนใจตรงที่มันมีการเจาะไปที่หลายๆคำถามที่เป็นคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับเกี่ยวกับ nft ว่ามันเป็นแฟชั่นเป็นลัทธิหรือว่ามันเป็นการหลอกลวงกันแน่นะครับมันไม่มีคำตอบใดที่สามารถตอบได้ง่ายๆนะครับบ๊อบบี้เองเนี่ยก็ทำงานในส่วนนี้มานานแล้วก็เขียนบล็อกเยอะมากๆนะครับในเรื่องราวเกี่ยวกับ nft ต้องบอกว่าในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เองเนี่ย nft เนี่ยถึงขั้นได้ถูกเลือกเป็นคำศัพท์แห่งปีนะครับ มันเป็นปีที่น่าตื่นเต้นมากๆนะครับ มีธุรกรรมคริปโตเคอเรนซีมากกว่า สี่หมื่น ล้านดอลลาร์ แซงหน้าการขายงานศิลปะแบบดั้งเดิมนะครับ มันทำให้วงการคริปโตเนี่ยคึกคื้นเป็นอย่างมากนะครับ ลามมาถึง nft มีการประมูลการมูลค่าสูงมากๆนะครับในหลายๆคอลเลกชันโดยเฉพาะ Bored Ape Yacht Club นะครับที่เป็นคอลเลกชันลิงเบื่อที่เราเคยได้เห็นกันตามสื่อต่างๆเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับแบรนด์ยักษ์ใหญ่หลายๆแบรนด์เนี่ยก็เข้ามาสนใจในอุตสาหกรรมนี้นะครับตัวอย่าง Nike เองที่เข้ามาลงทุน ไตรมาสที่สองถึงไตรมาสที่สามของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยการซื้อขาย nft พุ่งทะยานเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเศรษฐกิจก็ตกต่ำรวมถึงคริปโตก็ได้รับผลกระทบนะครับ nft ก็ได้รับผลกระทบไปด้วยเหตุการณ์ Terra Luna เหตุการณ์ เอฟ ที เอ็กซ์ ที่ล่มสลายไปนะครับซึ่งทำให้มีการฟ้องร้องกันถึงขั้นว่าอัยการสหรัฐเองเนี่ยเรียกการกระทำผิดของแซมแบงค์แมนฟรายว่าเป็นหนึ่งในการฉ้อโกงทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกาเลยด้วยซ้ำนะครับมันทำให้ภาพลักษณ์ของวงการนี้เนี่ยแปดเปื้อนไปหมดนะครับทั้งที่เทคโนโลยีมันเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆนะครับแต่กลายเป็นว่าถูกกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับเข้ามาหาผลประโยชน์ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกเขาก็เห็นช่องว่างช่องโหว่บางอย่างนะครับที่ทำให้สามารถที่จะหลอกลวงครั้งใหญ่ให้เกิดผู้เสียหายจำนวนมากมายมหาศาลขนาดนี้ได้นะครับและมันก็ส่งผลกระทบต่อวงการคริปโตต่อไปอีกหลายๆปีต่อจากนี้นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเทคโนโลยีอย่าง เว็บ ทรี เองเนี่ยก็ยังคงเติบโตต่อไปนะครับ เงินก็ยังเข้าสู่ระบบนิเวศเหล่านี้อย่างต่อเนื่องศิลปินผู้ประกอบการและแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้หยุดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆในพื้นที่เหล่านี้นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม ปีนี้เองเนี่ยบริษัทต่างๆไม่ว่าจะเป็น Starbucks Nike และ Amazon เนี่ยก็ได้เข้ามาลงทุนเพิ่มมากขึ้นนะครับในกลุ่มของงานสะสมแบบดิจิตอลรวมถึงโปรแกรม Reward ต่างๆที่ขี่อยู่บนเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับก็อย่างที่กล่าวไปนะครับเทคโนโลยีมันไม่ได้ผิดอะไรนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยถูกมองในแง่ลบเป็นอย่างมากและบ๊อบบี้ที่เป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในช่วงข้ามผ่านนะครับระหว่างยุคเริ่มต้นที่ยังไม่มีใครรู้จักยุคที่มันรุ่งเรืองพุ่งขึ้นมาอย่างก้าวกระโดดจนถึงยุคที่มันตกต่ำอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกวันนี้นะครับเขาได้ถอดบทเรียนหลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับ nft เองรวมถึงประสบการณ์นะครับที่เขาเองนำไปเปรียบเทียบกับวงการที่เขามีประสบการณ์มาเป็น สิบ สิบ ปีอย่าง Streetwear นะครับมันมีความคล้ายคลึงกันเป็นอย่างมากแต่ว่านวัตกรรมเหล่านี้ที่เป็นรูปแบบดิจิตอลเนี่ยมันขับเคลื่อนได้อย่างรวดเร็วสิ่งที่ทำให้บ๊อบบี้เองเนี่ยเข้าสู่โลกของ nft ก็คือเรื่องของศิลปะนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนชอบในเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วเขาประสบพบเจอ หลากหลายประสบการณ์มากๆนะครับ ทั้งกลุ่มผู้ร่วมลงทุน พวก scam พวกนักหลอกลวง แต่เขามองในภาพรวมว่ามันเป็นระบบที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่สร้างความเท่าเทียมให้กับเหล่าศิลปิน ศักยภาพของเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ในการสร้างความเท่าเทียมกันในเรื่องของความมั่งคั่ง ในการสร้างชุมชน ปฏิสัมพันธ์ระหว่างแบรนด์กับผู้บริโภค มันมีการยกตัวอย่างหลายๆตัวอย่างนะครับในหนังสือเล่มนี้ที่ผมว่ามันค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ว่าการที่เราจะมาเปรียบเทียบเทคโนโลยีอย่าง nft กับสิ่งที่มีอยู่แล้วที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับ อย่าง streetwear เอง การสะสมโปเกมอนต่างๆ ถ้าเทียบตัวอย่างในประเทศไทยเนี่ยมันน่าจะชัดเจนในเรื่องของอ่าอย่างวงการพระเครื่องอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรามองว่าต้นทุนเหล่านี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับ อย่างในวงการรองเท้าบาส เอ็น บี เอ จอร์แดน ที่มีการเก็บสะสม แล้วก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดมากๆนะครับ ซึ่งถ้าพูดถึงต้นทุนในการผลิตสิ่งเหล่านี้นะครับถ้าไม่นับว่ามันเป็นดิจิตอลมันเป็น physical นะครับ ก็คือมันมีต้นทุนที่แทบจะเท่ากันในทุกๆคู่อยู่แล้วนะครับ ผลิตจากผ้าคล้ายๆกันนะครับ มีงานตัดเย็บคล้ายๆกัน การ์ดโปเกมอนก็เกิดจากกระดาษเหมือนๆกัน พระเครื่องก็เกิดจากดิน หิน หรือว่าโลหะต่างๆที่เป็นส่วนผสม ซึ่งถ้ามองในเชิง physical เองเนี่ย มันไม่ควรจะมีราคาที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถนำมาเปรียบเทียบกับ nft ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ได้มองมันเป็นรูป JPEG ดิจิตอลรูปลิงเบือ รูป CryptoPunk ที่เราเห็นแล้วดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระเองเนี่ย มันก็มองเป็นโทเค็นอย่างหนึ่งนะครับ โทเค็นที่คล้ายกับสิ่งที่เรามอง Bitcoin เองด้วยซ้ำนะครับ Bitcoin เองก็เป็นโทเค็นอย่างหนึ่ง ซึ่งทำไมมันถึงมีมูลค่าในตอนนี้นะครับ nft มันก็ไม่ได้ต่างกันไปเลยนะครับ เมื่อทางบ๊อบบี้เองเนี่ยนำมาเทียบกับวงการ streetwear ที่ถือว่าเขามีประสบการณ์เป็นอย่างมากนะครับ วงการ streetwear เองเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถนำมา compare ได้อย่างน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันสามารถเปรียบเทียบกันได้ง่ายมากๆนะครับ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาแบรนด์ streetwear นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Supreme จากนิวยอร์กเนี่ยถือว่าเป็นผู้กำหนดทิศทางนะครับว่าแบรนด์เนี่ยจะรักษาความเกี่ยวข้องทางวัฒนธรรม ศิลปะ และนวัตกรรมอย่างไร รวมถึงมันเป็นเครื่องจักรในการทำเงินของพวกเขาด้วยนะครับ สิ่งแรกที่น่าสนใจที่สามารถเปรียบเทียบได้ก็คือการรับรองโดยเหล่าคนดังนะครับ ซึ่งวงการ streetwear เนี่ยโอ้โหกลายเป็นว่าคนดังๆก็มีการสะสมงานพวกนี้นะครับ มันทำให้เกิดเทรนด์เกิดกระแสของ FOMO นะครับ Fear of Missing Out ทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันเหมือนกับขาดแคลนนะครับตลาดขายต่อมันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับ มันกลายเป็นแฟชั่นของกลุ่มคนเฉพาะกลุ่มบ๊อบบี้เองเนี่ยก็มองว่า nft เองเนี่ยมันคล้ายกับ streetwear ในยุคปี สองพันห้า และปี สองพันหก นะครับ แต่ Bobby เองเนี่ยมองว่า nft เนี่ยมันมีความยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับ มันสามารถไปไกลได้กว่าเสื้อผ้าแนว street ที่เป็นสิ่งของที่เป็น physical นะครับ เพื่อแสดงสถานะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทุกคนสามารถมี CryptoPunk ที่มีราคาเทียบเท่า Lamborghini ในรูปแบบดิจิตอลได้แล้ว แต่สิ่งที่แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ก็คือเรื่องของกลุ่มคนที่เข้ามาในช่วงแรกๆนั่นเองนะครับ มันไม่ได้เหมือนกับวงการ streetwear ที่กลุ่มคนสะสม กลุ่มคนที่รักในวัฒนธรรมนี้จริงๆนะครับ ที่เข้ามามีส่วนร่วมผลักดันให้มูลค่าของของสะสมเหล่านี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นในช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่า nft เองเนี่ยมันเติบโตไวจนเกินไปนะครับ ผู้ที่เข้ามาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีช่วงหนึ่งนะครับโอ้โหเป็นสื่อทุกสื่อมาเล่นเรื่องนี้หมดนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าผู้เข้ามาใหม่จำนวนมากเนี่ยมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นการลงทุนเป็นอันดับแรกนะครับ มันไม่ใช่งานศิลปะหรือว่าสิ่งประดิษฐ์ที่มันถ่ายทอดถึงวัฒนธรรมนะครับ เหมือนที่ streetwear เคยเป็นมาก่อนทุกคนต่างหาทางลัดนะครับ มีหลายคนนะครับการมาเป็นมหาเศรษฐีในช่วงข้ามคืนนะครับ ในช่วงเริ่มต้นของ nft กลายเป็นว่าเทคโนโลยีที่ดีนะครับ แนวคิดที่ดีมากๆของ nft เนี่ยถูกใช้มาเป็นเครื่องมือในการหลอกลวงซะเป็นส่วนใหญ่ แม้กระทั่งดาราชื่อดังหรือว่ากลุ่มผู้มีอิทธิพลที่เข้าไปสะสม nft ในช่วงแรกๆนะครับ อย่างจัสตินบีเบอร์เอง หรือว่าเนย์ม่าร์นักฟุตบอลชื่อดัง ตอนนี้เนี่ยกำลังมีปัญหากับเทคโนโลยีนี้ด้วยซ้ำนะครับ มีการฟ้องร้องกันเยอะไปหมดนะครับ แต่ถึงวันนี้เองเนี่ยถ้าเราเข้าไปใน community ของ nft ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่ยังเข้าใจวัฒนธรรมในสิ่งนี้อยู่เข้าใจถึงศักยภาพของมันอยู่นะครับแน่นอนนะครับว่ามันจะเติบโตเป็นลำดับขั้นเหมือนปกติเหมือนวงการอื่นๆนะครับวงการ streetwear วงการการสะสมโปเกมอนหรือว่าวงการพระเครื่องในบ้านเรานะครับมันไม่ใช่เติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนที่ nft เคยทำมา มันต้องไปทีละ step step ของมันนะครับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นของ nft ในช่วงแรกๆเนี่ยมันเกิดจากไทม์ไลน์หรือ cycle ของมันนะครับที่ถูกเร่งให้เร็วจนเกินไป เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีนั่นเองนะครับรวมถึงความผันผวนของสกุลเงินดิจิตอลก็ตามนะครับทำให้สิ่งนี้เนี่ยมันถูกมองในแง่ลบซะเป็นส่วนใหญ่ มันมีอีกหลายคำถามนะครับ มันเป็นหนังสือที่เชิงเป็นคำถามคำตอบนะครับ อย่างเช่น nft คือศาสนาหรือไม่ คือลัทธิหรือไม่ nft คือแฟชั่นหรือไม่ nft คือการหลอกลวงอยู่ไม่ ซึ่งมันจะแยกเป็นบทๆนะครับ สามารถลองเข้าไปอ่านฉบับเต็มได้นะครับ ผมก็ยกตัวอย่างให้บางส่วนเพียงเท่านั้นนะครับ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าเปิดใจให้เป็นกลางจริงๆเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจเทคโนโลยีของ nft มากยิ่งขึ้นว่ามันมีศักยภาพในการเติบโตในอนาคต เหมือนวงการสะสมอื่นๆนะครับที่เป็น physical ถ้ามองในรูปแบบเดียวกันเนี่ยมันมีศักยภาพเช่นเดียวกันนะครับอยากให้ลองเปิดใจไปลองอ่านกันดูนะครับหนังสือเล่มนี้ nft are Scam or nft are the Future ของ Bobby Hundreds สำหรับเรื่องราวรีวิวหนังสือ nft are Scam or nft Are the Future ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจ เทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆ พอดแคสต์ดีๆ ให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับ สำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผม สวัสดีครับ